Yeah, yeah. Say you getting money แต่พวกมึงไม่เคยจะโชว์กู Finna blow back ดู Maybach อยู่ในโชว์รูมหลังจากเสร็จจาก นี้แฟนมึงจะ
Irigasen can you bring some new shit?
finna blow กู Yes เสร็จเลี้ยงส่งเหมือนกับโจ๊กโซกู Yeah อ่ะ อ่ะนี่มันแก้วโฟมกู บอกกับโฟแบงให้มันเดินไปโพทู yeah หลังจากเสร็จตรงนี้จะมีสาวๆมา blow กู Say you getting money แต่พวกมึงไม่เคยจะโชว์กู กูเย็ดแฟนมันเสร็จกูเลี้ยงส่งมันโจกโซกูนี่มันคือคอเวทเพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมนี่มันไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ไวน์ไม่ใช่โซจูและไม่ต้องมาเสือกลูกอีดอกนี่แก้วโฟมกู
และมึงไม่ต้องมาเสือกกับแก้วโฟมพวกกูถือมันไม่ใช่แก้วเหล้านี่แก้วโคลนเงินมันเข้าในโทรศัพท์หลังจากวางแก้วลงโลกของกูมันโคตรจะลอยแต่กูปล่อยให้ยาของกูมันจมทำงานก็โคตรจะหนักทำกันภายในวันเดียว
แค่มาลองเฉยๆครับ
fuck กับพวกกูคงจะยากมึงคงไม่มีวันเขียว Getting ธนบัตรทำไมได้พักกูอยู่กับวันเมียว Lately I've been getting high แต่คงไม่มีวันชิล
มาลอง test ก่อนครับเผื่อมา YouTube
คนที่ว่ากูเปลี่ยนไปกูว่ามึงเปลี่ยนกว่ากูอะตรงนี้ไม่มีที่นั่งให้มึงนี่มันรถสองประตูอะและใครบอกว่ามึงจริงหุบปาก we know the truth อะกูอยากจะขอบคุณพิวส์ที่มาทำให้กูได้รู้อะ
ตอนนี้รองเท้ากู clean เลือดเคยอยู่ที่ตีนเอามาชูดพวกกูได้มากันเท่าไรมึงไม่มีทางจะรู้จากรถสี่ประตูตอนนี้กูนั่งกันอยู่ในคูลมาจะไม่มีอะไรแต่ถึงเวลาที่กูต้องพูด
อ่ะอ่ะมึงเห็นกูแค่ใน YouTube อะถ้ามึงเห็นกูกับปืนนั้นคือเวลาที่กูน่ะบูอะเออกูมีความรู้แต่ว่ากู drop out the school อะกูห่างกันได้ทุกแบบ
ฮะ
I never follow the rules
อยู่
และกู
อะ
อยู่ดีสุดๆ
ไม่ชอบปลาสลิด
ฮะ
คืออะไรวะ
that's why I gotta keep it true นับแต่แบงค์เธอแต่ความรู้สึกกูยังแต่ก่อนเป่ากูมันโล่งแต่ตอนนี้เริ่มจะฟูตอนกูนับตังกูตะโกนฮา
เน็ตผมเป็นอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เลลูยา
ฮะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา yeah ว่ากูคิดแค่เกี่ยวกับมูลากูรักเงินมากไปเขาคิดว่ากูบ้า เริ่มจากนั้นยางจนมาสะสมบาเลเซียกาเทจากหัวจนตีนมีแค่กูกับ
ใช่เฟซมันไม่ค่อยแจ้งครับ
my brother ถูจมูกไปที I'm a slimy motherfucker พี่กูเป็นฉลามเขาไม่ซีกับปลาซักเกอร์บอกกับโคเดไม่มีวันไหนที่ฉันไม่รักเธอ
อยู่ผมว่าจะมา YouTube อะเฟซมันไม่ค่อยแจ้ง เพราะว่า sub ผมไม่ได้เยอะไงเฟซมันก็เลยไม่แจ้งครับ
ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้พบเธอ
คนติดตามมันคนติดตามมันไม่ได้เยอะไงครับ
She's so sweet มากที่สุดเท่าที่ผมพบเจอ
มันก็เลยไม่ค่อยแจ้ง
I got Cody in my mind จำเอาไว้ไม่ไม่ใช่ murder กูตกหลุมรักใน Styrofoam และ I'm a Cody lover
ผมจะลองลองมาดวงกับไม้โดเน็ตดูไม้โดเน็ตแม่งคีโคตรง่ายเลย ผมตีคีโคตรยากเลย
Raindrop Yeah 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 I gotta keep it real เพราะชีวิตจริงมันไม่ชิลกูยังมีปัญหาชีวิตที่ปีศาจบอกให้กูดีลกูดื่ม codeine กูผสมมันไปกับ pills ให้มึงคิดแค่ว่ากูเป็นหินก้อนหนึ่งมันกับเพลงพี่อีล yeah Raindrop มันนานเท่าไรแล้วที่กูอยู่ในเกมอ่ะกูไม่คุยและกูไม่ hang กับคนที่ fake ปลอม
โอ้ขี้โคตรง่าย
มึงเคยบอกว่ารักกูตอนนี้ด่ากูเล่มฮะกูว่าจะหนีทุกคนไปเที่ยวอยู่ที่แอล
มันขี้โคตรง่าย
เอฮะ ไม่มีมึงมันไม่เป็นไรอย่ามาทำกูเฮฮะพวกมึงมองไม่เห็นกูเคย I'm off the radar พอกูบอกให้ซื้อปืนพกมาได้ก็ เอ อาร์ กูไม่จับพวงมาลัยแล้วกูเดินทางไกลในเทสลากูเคยเป็นไม้ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นซีเมนต์มีอะไรมากมายที่ผู้คนนั้นยังไม่เคยจะเห็น
มันขี้ร้อยอ่ะไม้อ่ะ แค่เข้ามาลองครับแค่เข้ามาลองเดียว
แม่กูขับซี อาร์ วีแต่ตอนนี้แม่กูนั่งเบนซ์ make sure ว่ากูอยู่ดีมันจะได้มีภาพที่กูอยากเห็นกูอยาก
เฟซมันไม่แจ้งแจ้งเตือนอะผมโคตรระเบื่อเลยว่ะ
hustle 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 มึงไม่มีวันเข้าใจถ้าพวกมึงไม่ได้มาจาก struggle
ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอะ เซ็งเหมือนกันครับเสียดายนะปั้นคนมาตั้งสองพันกว่านะ
ความเจ็บปวดที่กูมีอยู่ใน lean แก้วกูต้อง double ไม่ชอบให้ใครมากวนตีนและกูรู้ได้ want no trouble I tell my brother keep your head up I can't say much แต่ตอนนี้มึงโตแล้วมึงทำทุกอย่างด้วยตัวเองเหอะ
ผู้ติดตามอะแต่ว่า มันเสือกไม่แจ้งเตือนผมอะ
และกูไม่หวังให้ใครมาช่วยถึงวันข้างหน้ากูไม่มีเงิน บอกให้แฟนคลับช่วยเลิกคิดว่าชีวิตของกูนั้นดีเกิน Raindrop มันนานเท่าไรแล้วที่กูอยู่ในเกมอ่ะกูไม่คุยและกูไม่ hang กับคนที่ fake ปลอม มึงเคยบอกว่ารักกูตอนนี้ด่ากูเล่มฮะกูว่าจะหนีทุกคนไปเที่ยวอยู่ที่ แอล เอ ฮะไม่มีมึงมันไม่เป็นไรอย่ามาทำกูเฮฮะพวกมึงมองไม่เห็นกูเคย I'm off the radar พอกูบอกให้ซื้อปืนพกมาได้ก็เอ
อันนี้ผมโหลดเมื่อวานผมโหลด
อาร์
FreeFire มาแล้ว
กูไม่จับพวงมาลัยแล้วกูเดินทางไกลในเทสลา
ผมว่าผมจะเล่น FreeFire เว้ยผมโหลด FreeFire มาด้วย
Frozen, yeah. I'm sipping on potion, I'm the wave, I'm the ocean, yeah. Can I show my emotions, bitch, I hang with them demons, yeah. I know I'm gonna be rich as fuck กูจะเป็นเหมือนกับอีลอนฮะถ้าเกมไม่มีกู มันก็ไม่มีมึง และก่อนที่มึงจะพูดถึงกูกูอยากให้คำหนึ่งสี่ปีที่แล้วทั้งตัวกูไม่เคยมีเกินพันหนึ่งและจนมาถึงวันนี้ค่าตัวกูครึ่งของล้านหนึ่งคนบางคนยังคิดว่ากูเป็น drug dealer มึงไม่เคยเจอในสิ่งที่กูเจอความฝันของกูมันใหญ่มันจะมีคนบอกว่ากูเพ้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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  เองสอนพี่หน่อยได้ไหมล่ะ
กูเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นแรปเปอร์และเป็น
เดี๋ยวเองสอนพี่หน่อยแล้วกันนะว่าไม่ได้ยังไงอ่ะ
Raindrop มันนานเท่าไรแล้วที่กูอยู่ในเกมอ่ะกูไม่คุยและกูไม่ hang กับคนที่ fake ปลอม มึงเคยบอกว่ารักกูตอนนี้ด่ากูเล่มฮะกูว่าจะหนีทุกคนไปเที่ยวอยู่ที่ แอล เอ ฮะไม่มีมึงมันไม่เป็นไรอย่ามาทำกูเฮฮะพวกมึงมองไม่เห็นกูเคย I'm off the radar พอกูบอกให้ซื้อปืนพกมาได้ก็เอ
ไอ้ชื่นชื่นไม่ต้องชื่นเขาจะสองสองกัน
อาร์ กูไม่จับพวงมาลัยแล้วกูเดินทางไกลในเทสลา
ชื่นไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องชื่นชื่น
ไอ้ต้องมีคน
อย่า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 เพิ่งครับเอาเอาเอาดูดูพี่แม็กดูเพื่อนดูเพื่อนมึงดีแม็กไอ้เหี้ย
เอามา กลัวแล้วเนาะ
ไหนไหนไหนบอกมึงไหววะไอ้เหี้ย โอ้ไหนบอกมึงไหวไอ้เหี้ยเหลี่ยมเนาะโอ้เหลี่ยมกระจอกเหี้ย
ไหวกูไม่เอา ไหวกูว่าอยู่
ไหนบอกไหวไอ้เหี้ยกระจอกเราไอ้เหี้ยไหนบอกไหวกระจอกไอ้เหี้ยสองหนึ่งบอกไหวไอ้เหี้ย สองหนึ่งบอกไหวไอ้เหี้ยสองหนึ่งบอกไหวควาย
อุ้ยอะไรระเบิดวะ แต่ผมต้องเปิดไมค์
บ่นคุยใครไม่ขับรถวะหนูใช่ไหม ชกูดิพี่
พี่ไม่กล้าลงหรอก
คุยใครแม่งใครแม่งขับรถโง่
Yeah ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกู high มากกว่าเอเลี่ยน Yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap ไอ้เชี่ยแน่เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนยังมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดเอ้ยตั้งกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆน้ามาเงินแม่มึง แล้ววันหนึ่งวันสวยมึงจริง กูมองเห็นฮีอยู่บนหน้ามึง มึงอยากได้ connect แต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังจากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้ทำ when I say so กูจะทิ้งไว้กลางทางมา potato โอ้กูโดดขึ้นบนรถ โฟร์ ดี แม่งอย่างลึก ถ่ายรูปแฟนมึงเก็บไว้เป็นที่ระทึก ตอนที่โดมเห็นแต่โชคกูบอกฮึบฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึกกูลองมาเป็นจีส่วนตัวกูชื่อว่า
นี่นี่ FreeFire เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
J U N O G เขาอยู่ speaking on my name They don't really know me I'm insane พวกมึงไม่เคยลองเพอร์เซ็นต์แล้วก็แซน it And bitch I'm the baddest แต่ก่อนกูมี brick เคยซ่อนไว้อยู่ใน mattress yeah และมึงบอกมึง savage และพอถึงเวลามึงไม่กล้า drop หลัง address เพราะเราคงไม่อยากได้ smoke บอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจกูมัน cold
ผมต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ป่าว วะ
I'm not no กูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม ภูเก็ตกูนั่งจี๊ป yeah กูกลับมาที่กรุงเทพกูอยู่ในเบนซ์บี
ผมผมต้องเปลี่ยนอะไรวะเขาเรียกว่า
อยู่ในทางด่วน I be speed กูขับโคตรแล้วกูลืมตัวกูจี
อันนี้ไหมรหัสเหมือนรหัสอยู่ดีผมเข้าไปแล้วชื่อมันตั้งให้เองอ่ะช่างตั้งแบบอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
เขาบอกกูคือตัวปัญหา เขาบอกว่ากูเป็นคนไม่ปกติเป็นคนไม่ดี กูจะบอกให้อีกที fuck your มารดา and fuck your บิดา เขาบอกว่ากูไม่มีปัญญาจะหากิน เพราะว่าความคิดกูธรรมดาอ่ะแล้วกูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม้เย็ดแม่กูจะทำให้เห็นกับตา yeah ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกู high มากกว่าเอเลี่ยน
โอ้โห YouTube แม่ง delay โคตรนานอ่ะ
yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap ไอ้เชี่ยแน่เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ She said the
อ้าวไอ้เหี้ยค้างไปแล้วมั้งนี่
I fuck her then I disappear ผู้คนยังมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดเอ้ยตั้งกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆน้ามาเงินแม่มึง แล้ววันในวันสวยมึงจริง กูมองเห็นฮีอยู่บนหน้ามึง เห็นพวกมึงเกลียด one mil แล้วพวกมึงก็รัก one mil ยังไงกันวะ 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 คนเขาเพิ่งจะมาเจอกูในปีนี้ เขาบอกว่าคนอย่างกูนั้นไม่มีดี ชีวิตไม่เหมือนดาราอยู่ในซีรีส์ Free me ออกจากที่นี่ วันเสาร์กูไปเข้าช็อปเบาแมน yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั่ง touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจเด็กเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลยได้เข้าไปในแฟนที่สตอพนักงานยังกรีดกูผมขอดูแว่นหน่อยเพราะตาผมมันยังกรีดอยู่ไปเที่ยวรอบกรุงเทพและคืนนี้มีแค่มีอยู่ Baby I can see through Kiss me จนเช้าตรู่ Wow I can say ว่าพวกมึงนั้นเกลียดกู และ no way ที่มึงจะนั่งเบียดกู Remember them day ในวันที่คนเหยียดกู
แป๊บนึงนะมันทำไมเข้าไม่ได้วะมันค้างตรงเนี้ย
พวกมึงยังไม่รู้ว่ากูต้องสู้กันมานานเท่าไหร่กว่าจะได้มาเป็นกูในวันนี้
มันมันค้างที่หน้าไกลหน้าวะ
และก่อนที่มึงจะตัดใครไปก่อนสายไปให้มึงนั้นคิดดีๆ อะไรบางอย่างมันขาดหายไป กูเหมือนไม่มีอากาศหายใจ พวกมึงเนี่ยมันมาสายไป มึงกลับไปเริ่มใหม่แต่ตังกูเพิ่มใหม่ทั่วอ้อมประเทศไทย วันเสาร์กูไปเข้าชอบเบาแม่ง yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั่ง touring yeah เดินทาง
ผมแชร์ลงกลุ่มก่อนนะ
in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม
สัก ครู่นะ
มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจเด็กเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย ในตอนกลางคืนมึงไม่รู้ว่ากูทำอะไร ถ้ากูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ I heard you need one มีคนใหม่ เอาแก้วของเธอมาชนไหม You gonna see คนใหม่คนใหญ่เซฟกูคนไทย Give a fuck กูคนไทยกูได้ไปนั่งบนรถใหญ่ สัญญากับแม่กูจะซื้อรถใหม่
สักครู่นะจ๊ะ
I tell you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่มีใครตามกูทันและพวกมึงต้องเปลี่ยนใจ
ผมเวลหนึ่งมันต้องไปไปเล่นกับพวกบอทก่อนแล้วบ้างนี่
มึงพูดอะไรนะครับกูว่ามึงต้องเปลี่ยนไหม มึงยังไม่ลงมึงทำมา fuck you ก่อนเปลี่ยนไทยเคยเป็นนักเรียนไทยแต่กูไม่เรียนเหี้ยอะไร แฟนมึงโดนกูโตคำแค่ช่วยชี้แบะบิลีแดพวกมึงกระจอก I can see that Hard to know with the pain แต่ภาพพวกนั้นกูเพ้นพวกมึงยังไม่ได้เห็นว่าวันเสาร์กูไปไหน วันเสาร์กูไปเข้าชอบเบาแม่ง yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนที่กูนั่ง touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจแค่นี้แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย
สร้างทีม <laughs> สร้างทีมสร้างไงวะเผลอ เชิญทีมปะอ่า <coughs> ยังไงวะ สร้างไงวะ จะดูชื่อผมดิมันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยอยากเปลี่ยนชื่อมากเลยว่ะ เนี่ยเหี้ยโหแม่งต้องเติมอ่ะ อ๋อคนเลขทีม กดเลข เชิญทีมเลขทีม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด อ่ะ ถูกไหมเนี่ย เองสร้างนี่ก่อนมั้งแล้วเชิญพี่มาดีกว่ามั้งฮะ เก้าเจ็ดห้าสองศูนย์สองสาม ต้องไงนะกด R อันนี้ปะ เก้า เจ็ด ห้าสองศูนย์ สองสาม เอานี่ไง เพิ่มเลย กดอะไรน้อง มันไม่ค่อยมีคนอ่ะแรกๆอ่ะผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่ แรกๆมันจะมีแต่บอทไง ชิบหายละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แป๊บนึงค้างไปแล้ว โดดเลยโดดเลย เอาเฮียเดี๋ยวทำไมพี่กระโดดไม่ได้วะ โอ้เดี๋ยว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  เป็นไรวะเนี่ย เหี้ยค้างไปแล้วคอมกู เหี้ยมันเป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันเดินไม่ได้
ที่จริงตามพวกแม่งไม่มีกูไม่ได้มันมาฟรีๆไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ในซีน Yeah แค่กูได้เกิดมากู bless แต่มันเข้ามาคอนอยากจะ test กูเป็นมนุษย์ธรรมดาดูกัญชาและมี sex on กูอยู่กับพี่กับน้องครอบครัว for the rest on ที่มันหยุดเอามาเช็ด I put big Cuban links on my neck ตัวกูไม่ใหญ่และใจกูไม่เล็กกูมีคนที่กูต้อง protect Keep me a Glock แม้แต่ตอนที่กูนั้นทะเลพิมพ์บอกแฟนมึงไปว่า I'm on my way มันจะเป็นใครถ้ามันไม่ใช่ J Yeah Jack Sorry baby I'm an addict little bitch I spend a lot of money on this fabric กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกไม่ยัง panic Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิมันก็ real ใส่กับ cheese กูได้กลับมามีชีวิต
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่จริงตามพวกแม่งไม่มีกูไม่ได้มันมาฟรีๆ
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ในซีนให้มึงเลิกตลกเพราะกูจะกระจี เพราะมึงกับกูไม่ได้ซีและมึงร้องเสียงหลงผิดคีย์ I know here pussy I already know here with the sheet กูโผล่ในตอนกลางคืนเมื่อกูเป็นตีสิบในกระเป๋ากางเกงมึงมีแค่ยี่สิบแต่กูมีแบงค์พันคุณไปอีกสี่สิบก่อนไม่มีตังค์เพราะกูเคยนั่งแค่ซีวิกเมื่อกูเรียกูมีชีตแล้วก็พืชให้มาดูชีตที่มันยืด
สวัสดีจ้าเจมส์
I care for the murder แล้วกูมีจุดยืนสิ่งที่มึงทำกับกูกูยังไม่ลืมแล้วกูมันตายและมันไม่ฟื้นงานศพกูไม่ได้ไปยืนไม่มีเวลาหาและให้ยื้อความสุขคือเสื้อผ้าที่กูซื้อ Y S L Jack Sorry baby I'm an addict I spend a lot of money on this fabric กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกไม่ยัง panic Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิเมื่อก็ real ใส่กับ cheese กูได้กลับมามีชีวิตพวกมึงคน fake I can see ที่จริงตังพวกแม่งไม่มี กู
อะไรวะอ่านว่าอะไร
ฟรี
กูเก่งมากมั้งนี่
ไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ในซีน
คิดว่าพี่เก่งมากมั้งนี่อ่านเนี่ย กำลังเชื่อมต่อ แป๊บนึงนะผมเล่น อาร์ วี มันใช้คีย์บอร์ดไงแต่ว่าอ่ะลองเล่นนี่ต้องกดใช้จอยดิ หัวสองโชดด้วยเอาอ่านไม่ได้ได้ไง อ่านว่าอะไรอ่ะจัก จุกจุกจึก ว่าเฮียอะไรวะ โอเคได้แล้ว
โรงเรียนกูเข้าแต่ไม่เข้าเรียน Wow นี่ first day out ในโรงเรียน
ตามมา
Wow ขอโทษครับผมไม่เท่าเทียม นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school
จัง แฟคตอรี่ฟิกแฟกแฟกฟิกตอรี่
First day out of school นี่คือ first day out of school
ไม่ตึงไม่ได้ตึง
เยี่ยมเลย
ภาพอดีตมันวนเวียนเหมือนกับเสียงระเบิดโปรดช่วยออกไปเถิดเพราะกูนั้นไม่อยากจะคิดอะไรที่มันพิลี้พิไล
มันไม่ได้ตึงน้อง
กับใครอย่าเรียกกูเพื่อนตายกูจะปล่อยให้มึงตายไปและแฟนมึงจะตายใจเธอได้กูเลยคลายให้มึงอยาก
เอ่อกดนั่ง
กูนั้นยังหายใจกูนั้นไม่คลายใครปล่อยให้มึงย้ายไปไปดูว่ามึงคลายใครแฟนมึงเธอลายไปลาและยังลายใจ แค่พวกทำให้กูนั้นนอน
มันล็อกเป้าให้เดียววะเนี่ยรู้สึกมันไม่ค่อยจะดีเลยว่ะมันล็อกเป้าให้อ่ะ
เป็นยังไงถ้ามึงยังทำไม่ถูกคนเราก็มีพลาดกันไป แต่ตอนนี้ตังกูยาวเท่าบันไดปล่อยความเศร้ามันไปแล้วเรามาเศร้ากันใหม่
เล่นยากอ่ะ
โรงเรียนกูเข้าแต่ไม่เข้าเรียน
ไม่ค่อยชินเลยว่ะ
ขอโทษครับผมไม่เท่าเทียมนี่คือ first day out of school นี่คือ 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 first day out of school
อันนี้มันจะเจอคนหรือไม่เจอบอทวะนะ
First day out of school ขอให้ลุงนั้นไม่อยู่กูยังจำได้ดี
ใช่ใช่มันตั้งค่าได้แต่ผมไม่รู้ว่า ล็อกกับไม่ล็อกมันดีมันดีไหม เออ แม่งเขาจะตังแล้วกัน ลื่นไหมเนี่ยลื่นเนาะ
ตามมา
แป๊บนึงนะ เออ เฮ้ย ไม่ได้เก่ง บอกเลย อันนี้เป็นได้เป็นพวกบอทแหละ อ๋อมันเดินปั๊มยาไม่ได้เหรอเนี่ย มันเดินปั๊มยาไม่ได้เหรอ FreeFire เนี่ย กูเก็บปืนมาสองสามก็บอกมาเนี่ย เกมนี้ pay to win แบบไปจัดอะลุงอืมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลยแต่ว่าแค่เข้ามาลอง
ฉันต้องการกระสุน
ผมจะเล่นเกมไอ้แข่งรถด้วยแต่ผมเล่นไม่ได้มันบอกว่ามันให้เล่นได้เพราะมือในมือถืออะ
Turn me up a little bit, man. Okay, okay.
อืมเออเดี๋ยวค่อยตะค้างนอนแล้วกัน แม่งแบบมันเล็งหัวยากมากเลยเพราะมันล็อกมันล็อกเป้าที่ตัว ผมฟิลคิวแล้วมันเป็นบอทหรือเปล่าวะน้องชาย มันเหมือนบอทเลยอ่ะ มันขวางหน้าจอปะผมเอาไอ้นี่ออกดีกว่าปุ่ม เออ เอา อ๋อ กูแค่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะจริง นี่ดับคาตานะด้วยว่ะ อุ้ย มันคูณสี่ป่ะเนี่ย นี่แล้ว YouTube มันจะแชร์ไงวะนะใช่ป่ะเจมส์ YouTube มันจะแชร์ไงวะน้อง <laughs> คนอื่นจะเห็นเราได้ไงวะตอนนี้
ตามมา
นี่อะ
Triple kill.
ที่ประคิวไปละ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
สไน อุ้ยสไนมันแรงอะเนี่ย โอ้ยมันปืนเคาะเลยป่ะเนี่ยสไนเนี่ย นั่นดิจะแชร์ไงวะ
ช่วยด้วย
เฮีย
เยี่ยมเลย
เอาไงถ้ากลับไป Facebook ดีไหมกลับ Facebook ไหมมันจะได้แชร์ได้นะ Facebook ดีไหม
ตามมา
ข้างล่างมีคน
ฉันต้องการกระสุน
มึงก็หาสิน้อง
ไปตรงนั้น
มันเก็บหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย กลับไป Facebook ไหมเพราะว่ากับ Facebook อะเป็น FreeFire น่าจะดีนะ อยากได้คนดูเพิ่มครับต้องต้องต้องยอม แต่ไม่เป็นไรผม stream ก็สองชั่วโมงก็พัก มันก็ดีกว่า Roblox อะใช่ไหม ปืนอะไรวะน่ะไอ้กันปืนน้ำแข็งเหรอ อุ้ย ได้หมดเลยเออไปเดี๋ยวไป Facebook ดีกว่า ไม่รู้หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน มัน mark ไงวะ วิ่งไวจังวะ ไม่เพื่อนแล้ววิ่งไวจังวะ มันวิ่งอยู่หลังบ้านน้องพี่เห็นอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ปิด stream ก่อน เจมไปเจอใน Facebook น้องชาย น้องวัฒนาครับเจอใน Facebook นะ น้องวัฒนาเจอเจอกันใน Facebook ครับ ใช่ใช่ก็ดีคนเราบอกไปเจอกัน Facebook